มาทำไมไม่อายบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลาดีนะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง ในสวง ห่วงรู้หรือเปล่าที่เที่ยวทางหายไปเมื่อเดือนเก้ามันสุขเรากลับมา ทำไม
และขอเสียงปรบมือกับ Nadech และยาย่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ น้องๆมาพร้อมสีสันของแซลมอนครีมชีสและลาบทอดค่ะ
ครับผม
และขอเสียงปรบมือกับแดนเซอร์ที่น่ารักของเราด้วยค่ะ
โอ้โห
ชาวคณะเถิดเทิงของเรานะคะ
เท่มาก
ไม่กล้าเดินเข้าไปเอาจริงๆนะคะ
อ๋อ
นี่คือพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว Nadech และยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์มาเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ
ใช
ครับ
และก็นำเสนอหลายรสชาติของ
่
Lay's ค่ะ ปีนี้พิเศษเพราะว่ารสชาติไม่ว่าจะเป็นลาบทอดหรือว่าแซลมอนครีมชีสมาจากประสบการณ์แล้วก็ความภูมิใจของน้องๆทั้งสองคน เรามาเริ่มว่า Nadech อะไรยังไงกับลาบทอดครับ
จริงๆแล้วต้องบอกว่า